สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 13 กันยายน 2567 มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวัน เลขเด่น 3 ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาหวยออกวันอาทิตย์ เด่นกำลังวันของอาจารย์ท่านนี้ได้ 106 นะครับ ก็มี 0 กับ 6 ทุกท่านที่มานะครับ ไปบนทั้งคู่ หวยออก 606 94 งวดใหม่นะครับ ก็คือใบฝั่งทางขวาครับ หวยออกวันจันทร์ เลขเด่นกำลังวันจันทร์ของอาจารย์ได้ 215 ทุกท่าน 215 ตามนี้นะครับ นำมาฝากคุณผู้ชมเผื่อชอบ แคปหน้าจอเอานะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัวของแอปเปิล งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับ ไม่มี 6 กับ 0 สถิติ 6 งวดหลังสุดหลุดไป 1 นะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณเด่นบนของอาจารย์ได้ 1379 ทุกท่าน 1379 วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนนะครับ 16/9/67 มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ 4 ตัว งวดที่ผ่านมาเด่นล่างของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลข 9 หวยออก 94 งวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 1579 ทุกท่าน 1579 วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนนะครับ ตามนี้แนวทางเด่นบนแล้วก็เด่นล่างของแอปเปิล ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบน 2 ถึง 3 ตัวนะครับ รูปแบบนี้แนวทางของ BNY นะครับ ทรัพย์เศรษฐี BNY งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ 1 2 3 4 5 6 ก็มีเลข 6 นะครับ ที่เข้าทุกท่าน หวยออก 606 งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่น 4 ตัว ก็จะมี 6 7 8 9 ทุกท่าน 6 7 8 9 ตามนี้นะครับ เด่นบน เด่นบน 2 ถึง 3 ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นครบบนสูตรเก่านะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนปรากฏว่าหลุดนะครับไม่มีเลข0ทุกท่าน มีเลข6แต่ว่าขาดเลข0ไป งวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้2 3 4ขออภัย2 3 4 5 7 8 9 0นะครับ2 3 4 5 7 8 9 0จัดไปครับแนวทางครบบน ของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีหรือว่า BNY ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นรสนสูตรใหม่นะครับเลขเด่น2ตัว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้5กับ6ทุกท่านอยู่ด้านล่างสุด ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณ ถัดมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีใบนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบน สูตรก็อยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับ ได้5 6 7กับ7 8 9ด้านบนตรงนี้อาจารย์บอกว่าเน้นไปที่5กับ6สำหรับคู่โต๊ดของอาจารย์นะครับก็จะมี5 7 5 8 5 9 6 7 6 8 6 9แล้วก็7 7 7 8 7 9ทุกท่าน วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านล่าง 16/9 2567ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสนบน ของแอดรัตนชัยนะครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้1 2 3 8ทุกท่าน1 2 3 8เด่นสนบนเลขเด่น4ตัว ถัดมาจะเป็นแนวทาง10หน่วยบนเลขเด่น3ตัวรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้3 6 7ก็จะมีเลข6นะครับเข้าหลักหน่วย หวยออก606งวดใหม่ไปฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้1 4 5ทุกท่าน1 4 5ตามนี้นะครับรอผล งวดประจำวันที่16กันยายน2567ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่น10หน่วยบนนะครับลงครั้งแรกของแอดชาตินะครับ สูตรคำนวณงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดทุกท่านได้3 4 5นะครับ3 4 5สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนนั้นก็จะมีเลข6นะครับที่เข้าหลักหน่วย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์พงษ์ให้โชคนะครับผมได้มางวดเก่าด้วยทุกท่าน ได้งวดเก่ามาด้วยก็ประกบคู่ กับงวดใหม่แบ่งปันผู้ชมนะครับ งวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายคู่โต๊ดของอาจารย์มี60ทุกท่านวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หน้า หวยออก606งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับใบนี้ สูตรก็จะอยู่ในส่วนด้านบนเลยนะครับ678กับ0912345แนวทางของอาจารย์ก็จะวาง คู่หน้าทั้งหมดเลยนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์พงษ์ให้โชค ต่อมาจะเป็นแนวทาง10หน่วยบนเลขเด่น4ตัวของแอดเรนโบว์ งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่นะครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้2 3 4 5หลุดไปทุกท่าน หวยออก606งวดใหม่ คำนวณได้5 6 7 8นะครับ5 6 7 8ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง ชุด2ตัวบนล่างนะครับสูตร1ทุกท่าน อาจารย์บอกว่าสูตรใหม่เริ่มงวดแรก สูตรของอาจารย์คำนวณได้3 4 5กับ6 7 8 9มัดรวมกันก็อยู่ใน พื้นหลังสีแดงเลยนะครับ เพิ่มเติมด้านล่างอาจารย์บอกว่าเน้นๆในกรอบสี่เหลี่ยม ในกรอบสี่เหลี่ยมของอาจารย์ก็จะมี37 38 47 48 57 58ทุกท่าน ใบนี้สูตรที่1นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสูตรที่2สูตรที่2ลงให้งวดแรกเหมือนกันนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้6 7 8กับ9012ชุดที่อาจารย์เน้นในกรอบสี่เหลี่ยม ก็จะมี6162 7172แล้วก็8182ทุกท่าน แบบนี้ครับใบนี้สูตร2เนาะ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง3กลุ่มด้วยกันนะครับก็จะมีกลุ่มที่อาจารย์เน้นมาให้เพิ่มเติมเนาะ ตามนี้นะครับแคปหน้าจอเอานะครับถ้าชอบ ไปได้เรียนดูได้เพิ่มเติม ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง10บนคู่คี่ ของอาจารย์คูเมืองนะครับ สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์ได้เลขคี่ทุกท่าน ตรงนี้นะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้เลขคู่ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยล่างคู่คี่นะครับ หน่วยล่างคู่คี่งวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้เลขคู่ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาก็ได้เลขคู่นะครับมีเลข4 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ 2 ตัวนะครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์คูเมือง งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ สูตรนี้อาจารย์คำนวณได้ 9 กับ 0 ก็มี 9 นะครับที่เข้าหวยออก 94 งวดใหม่ได้ 2 กับ 3 ทุกท่าน แนวทางเด่นล่างแบบ 2 ตัวนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดปลายฝันนะครับ เป็นข้อมูล 10 ล่างมัดกับเด่นล่างไม่ปักหลักนะครับ ก็ได้แนวทางตามที่เห็นเลยทุกท่าน ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ 2 ตัวของแอด @wut งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่นะครับ ใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์คำนวณได้ 9 กับ 4 มา 2 ตัวเลยทุกท่านหวยออก 94 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้ 2 กับ 7 มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลเลขชุดนะครับ เลขชุดของอาจารย์งวดก่อนก็เข้าทุกท่านตรงๆเลยนะครับ เป็นชุดของอาจารย์เน้นมาให้ด้วยตรงนี้นะครับ มี 94 ทุกท่านหวยออก 60694 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ เลขเด่นของอาจารย์ได้ 2 กับ 3 เลขชุดก็มี 62 63 72 แล้วก็ 92 นะครับ 62 63 72 92 ชุดเน้นของอาจารย์ก็คือ 62 กับ 72 ชุดกันมี 73 82 แล้วก็ 12 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยล่างของแอดสตางค์นะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 4 อยู่ทุกท่านหวยออก 94 งวดใหม่ได้ 3 4 5 6 7 8 ครับ 3 4 5 6 7 8 ต่อมาก็เป็นแนวทางนิตยสารนะครับนำมาฝากอีกใบหนึ่งใบนี้เลขท้าย 2 ตัวนะครับ เด่น 10 หน่วยล่างได้ 6 7 8 นะครับด้านล่างก็จะเป็นเลขชุด ต่อมาก็อ.เรือใบนะครับ ผมได้มาใบนี้ทุกท่านตัวเลขในวงเล็บก็คือ 283 นะครับ 283 บางงวดก็เจอนะครับ บางงวดก็ไม่เจอต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ